โดยเมื่อวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 12 ที่ผ่านมา คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ ณ วัดพระธรรมกายอิบาราขิ ประเทศญี่ปุ่น ภายในงานผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธ ก่อนที่คณะสงฆ์จะนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส หลังจากนั้นทุกท่านร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีอุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนในภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ทั้งนี้กิจกรรมทั้งหมดได้มีสาธุชนบางส่วนไม่สามารถมาร่วมงานบุญที่วัดได้ ก็ได้มีการรับชมผ่านทางระบบออนไลน์ ซึ่งแม้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่สาธุชนไม่สามารถมาร่วมงานที่วัดได้ตามปกติ แต่ก็สามารถร่วมบุญได้ ทำให้ทุกท่านนะครับยังความปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นจากมหากุศลครั้งนี้ครับ